ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเบาๆนะคะ โดยที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนในโรงเรียน แต่เป็นเนื้อหาที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ต่อยอดนะคะ ในการทำโครงงานนะคะ ซึ่งโครงงานนี้เราจะไม่เรียกว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ แต่เราจะเรียกว่าโครงงานบูรณาการ เนื่องจากว่าเราจะต้องใช้หลายๆวิชาหลายๆแขนงนะคะ มาใช้ในการอะไรคะ มาใช้ในการทำโครงงานนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าการทำโครงงานของเราเนี่ยค่ะนะคะ โครงงานคืออะไร นะคะ หลายคนเนี่ยทำมาแล้วใช่ไหมคะ ในมสองเนี่ยเราทำโครงงานมาแล้วแหละ แต่ว่าถ้าถามถึงความหมายของโครงงานจริงๆมันคืออะไรล่ะนะคะ ครูก็จะมาตอบให้ในคำตอบสั้นๆกระทัดรัดภายในนะคะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เป็นการทำโครงงานแบบคร่าวๆนะคะ โดยที่เราจะไม่ต้องไป ซีเรียสว่าทฤษฎีมันจะเป็นอย่างไร แต่เราจะมาพูดถึงว่าการทำโครงงานนะคะ ให้ชัดเจน การทำโครงงานที่ ตรงกับวัตถุประสงค์ของเราจริงๆต้องทำยังไงนะคะ ดูคลิปนี้คลิปเดียวเราสามารถเขียนเค้าโครงโครงงานได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูความหมายของโครงงานกันก่อนนะคะ โครงงานมันคือกิจกรรมในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งโครงงานนี้เราจะเน้นนะคะ ให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้ด้วยตัวเองตามสิ่งที่ตัวเองสนใจโดยมีใครเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดลูก โดยมีคุณครูนะคะ คอยดูแลเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดนะคะ แต่ในที่นี้ในสถานการณ์นะคะ ที่บ้านเราเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการแพร่กระจายในเชื้อโคโรนาไวรัส หรือว่าโรคโควิดโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็จะต้องมาดูว่าความที่เราเรียกว่าใกล้ชิด เราใกล้ชิดได้แบบไหนอีกได้บ้างนะคะ นอกจากว่าการแบบคุยกัน face to face นะคะ ทีนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องไปไงคะ protect ตัวเอง ป้องกันตัวเอง ด้วยการเรียนแบบใหม่เหมือนที่ครูกำลังสอนหนูอยู่ตอนนี้ ถูกไหมคะ และ เราก็จะมาอะไรคะ นำเสนอโครงงานนะคะ presentation ผ่านโปรแกรมต่างๆนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานที่เดียวกันนะคะ นึกซะว่าถ้าหลับตาไปแล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะต้องไปกักตัวกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนอ่า สองสามเดือนหรืออ่ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะคะถ้าสมมุติว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเราสามารถที่จะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู โครงงานนะคะโครงงานอันนี้เดี๋ยวครูบังนิดนึงอ่ะโครงงานสอนแบบง่ายมากเลยเนาะนะคะโครงงานนะคะจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทลูกนะคะสี่ประเภทนี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะประเภทแรกคือโครงงานแบบอะไรคะแบบสำรวจนะคะโครงงานแบบสำรวจอันนี้เนี่ยเราทำได้ถ้าเป็นปกติสภาวะปกตินะคะเราใช้วิธีการแจกแบบสอบถามก็ได้การสัมภาษณ์ก็ได้แต่เนื่องจากว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงให้เป็นการทำโครงงานแบบสำรวจแบบ New Normal นะคะเราก็จะต้องใช้โปรแกรมใน Google นะคะช่วยในการสร้างแบบสอบถาม ดังนั้นเราจะ ศึกษา การทำโปรแกรมในการสร้างแบบสอบถามด้วยและนะคะกระบวนการที่สร้างแบบสอบถามก็จะมีการ list รายการออกมามีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบและมีการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเพราะสิ่งที่ได้มาจากโปรแกรมในการสำรวจจะไม่ใช่การวิเคราะห์สำเร็จรูปเราจะต้องนำจำนวนหรือนำข้อมูลทางสถิตินั้นมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้ตอบคำถามในสิ่งที่เราสงสัยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะต่อไปค่ะอันที่สองแบบทดลอง อันนี้แบบทดลองก็จะต้องเป็นแบบทดลองที่เราสามารถ ทดลองได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คนหมู่มากนะคะใช้แค่คนสองคนคนในครอบครัวเพราะเรางดการที่จะไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะคะส่วนอันที่สามนะคะอันที่สามครูบังนิดนึงอ่ะต้องต้องสอนแบบนี้เนาะนะคะอันที่สามโครงงานแบบประดิษฐ์อันนี้ก็จะต้องเป็นอะไรคะชิ้นงานนะคะเป็นชิ้นงานเป็นแบบเป็นโครงร่างนะเป็นสื่อเป็น มีเดียที่จะต้องมา เผยแพร่อย่างเช่นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แต่เราเป็นภาพ เป็นวิดีโอเป็นคลิปที่เราใช้ในการเผยแพร่หรือเป็นเกมก็ได้นะคะอันนี้เราโอเพนสำหรับรูปแบบของโครงงานแต่แบบทฤษฎีเนี่ยเราไปไม่ถึงแน่ๆเพราะนะคะการทำโครงงานแบบทฤษฎีนั้นครูบอกไว้แล้วว่ามันเป็นโครงงานที่เราจะต้องมีการทดลองซ้ำๆๆๆหลายๆครั้งแล้วได้คำตอบเหมือนเดิมต้องอาศัยระยะเวลานานพอสมควรนะคะเป็นปีสองปีสามปีหรือสิบปีขึ้นไปนะคะถึงจะได้เป็นทฤษฎีออกมาโอเคนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำโครงงานบ้างนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านอาจารย์แต่ละท่านก็จะคิดขั้นตอนการทำโครงงานออกมานะคะมีหลายขั้นตอนแตกต่างกันแต่สำหรับครูเองเนี่ยขั้นตอนการทำโครงงานของครูครูจะทำแบบง่ายๆนะคะแต่นะคะเราจะต้องเป็นไงคะได้นะคะตามจุดประสงค์ที่เราต้องการอ่ะเรามาดูขั้นตอนง่ายๆของเราดีกว่านะคะขั้นตอนแรกก็คืออะไรคะหาเรื่องที่ใช่เป็นคนชอบหาเรื่องนะคะไล่หาแหล่งเรียนรู้ก็คือหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้าสู่แผนการคือการเขียนเค้าโครงโครงงานหรือการวางแผนต่างๆนั่นเองนะคะและอะไรคะ ปฏิบัติงานที่หวังนะคะสู่แผนการปฏิบัติงานอย่างที่หวังตรงนี้จะต้องอาศัยนะคะเขาเรียกว่าเทคนิคอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อาศัยนะคะไหวพริบในการแก้ไขปัญหาระหว่างที่เรามีการทำงานนะคะต่อไปสุดท้ายค่ะใช้พลังเพื่อการถ่ายทอดทีนี้คำว่าใช้พลังเพื่อการถ่ายทอดก็คือการถ่ายทอดนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเอกสารไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเฉพาะอะไรคะแผ่นพับหรือโบชัวแต่เราจะรวมไปถึงการนำเสนอด้วยปากเปล่าอาจจะนำเสนอประกอบโดยมี PowerPoint หรือนำเสนอโดยผ่านแผงบอร์ดก็ได้นะคะดังนั้นการนำเสนอเราก็จะมีหลายรูปแบบนะหลังจากที่เราทำโครงงานเสร็จเราก็จะมาพูดถึงการนำเสนอนะคะภายหลังด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาไล่ดูในแต่ละขั้นตอนนะคะเอาง่ายๆสั้นๆนะคะภายในคาบนี้เราต้องทำได้เนาะนะคะอันแรกเลยหาเรื่องที่ใช่อ่าเป็นคนชอบหาเรื่องหาเรื่องที่ใช่บอกแล้วว่าชื่อโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะลูกจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรเนาะนะคะสิ่งที่สำคัญคือมันจะต้องเริ่มต้นจากอะไรคะปัญหาหรืออีกอันนึงคือความต้องการมีแค่สองตัวแค่นี้แหละค่ะที่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องทำโครงงานวิทยาศาสตร์ไม่เกิดปัญหามันก็เกิดความต้องการที่จะอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้หรือถ้าเป็นปัญหาก็คือจะแก้นั่นจะแก้นี่ปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดชื่อค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงขั้นตอนต่างๆนะคะครูมีนะคะตัวอย่างโครงงานของน้องๆนะคะจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็คือว่านะคะเขาเป็นนักเรียนตัวเล็กๆที่สามารถสร้างโครงงานไปสู่ระดับโลกได้นะคะจะเป็นข่าวมาจากนะคะสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะคะครูจะตัดมามาเป็นเพียงบางขั้นบางตอนเท่านั้นเพื่อที่จะให้เรานั้นมีแรงบันดาลใจในการทำโครงงานของเราต่อไปนะคะเผื่อเราจะได้โกอินเตอร์เหมือนน้องๆเขาบ้างนะคะ
รองเท้าก่อนครับ
อันนี้ทีมไหนคะรองเท้าครับ
ทีมนี้ครับอันนี้เดี๋ยวให้
ยกมือยกมือ
คนนี้ยกมือหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้มิกกี้เป็นคนนำเสนอแล้วกันครับ
ครับครับ
มิกกี้
Mm.
อันนี้รองเท้าอะไร ฮะ
Actually, I think you have to present in English, right?
เห็นชัดไหมฮะเอา
เออ
Because you presented in English in Geneva.
เอาเอาผลงานน้องมาข้างหน้าหน่อยผลงาน
อ่า โอเค
ครับ
เอ้ยนี่ก็รองเท้าปกติฮะ
เอ๊ะเนี่ยยังไงเอ่ยสิ่งประดิษฐ์ยังไงเนี่ยดูอย่างนี้ก็ธรรมดานี่คะเออ
ยังไงครับ
อ่าพูดได้เลยนะครับ
ปัญหาของรองเท้าที่ทำให้เราคิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ค่ะ
คือการที่คุณแม่ของพวกเรามีรองเท้าหลายประเภท อย่างเช่นส้นสูงหรือส้นเตี้ย
อ่า
ทำให้เราคิดประดิษฐ์ผลงานที่เป็นส้นสูงและส้นเตี้ยในคู่เดียว
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแล้วยังไงอีกฮะ
วิธีการใช้ก็คือ
ครับ
เราสามารถใช้เป็นรองเท้าคัชชูแบบนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
ใส่ไปทำงานหรือว่าขับรถก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อคุณแม่อยากให้เป็นรองเท้าส้นสูง เวลาไปงานเลี้ยงหรืองานปาร์ตี้ ก็สามารถ
เฮ้ย
ดึงออกมาได้ค่ะ
อุ้ย
นี่ครับ
กลายเป็นส้นสูงเลย
แล้วก็ยังปรับได้อีกหนึ่ง step ด้วยนะครับ
อยากให้กลายเป็นรองเท้าส้นสูงที่สูงมากขึ้นก็ดึงออกมา
โอ้โห
นี่คุณแม่สามารถเพิ่มส่วนสูงได้เออ
ผู้หญิงใส่ส้นสูงบางทีเมื่อยนะ
ใช่
ตอนเมื่ออยากพักก็พับลงมาได้
พี่อุ๋ยรู้ได้ไงอะคะ
พอเมื่อยครับเอาเมื่อยเมื่อยปุ๊บ
ฝั่งเขาสัก
ก็พับเก็บ
อ๋อเมื่อยก็พับเก็บ
ใช่ครับ
ชูปกติ
อ่าทำไมหนูถึงเลือกที่จะประดิษฐ์
ใช่
เออ
ส้นเป็นแบบรองเท้าส้นสูงแบบเนี้ยคะเพราะว่าเราไปคุยกับคุณแม่หรือเราเห็นคุณแม่บ่นหรือยังไงคะ
เราเห็นคุณแม่บ่นค่ะ
อ๋อเหรอเออ
อ่า
ก็ต้องเปลี่ยนเยอะ
ผลผลงานนี้ได้รางวัลอะไรครับอาจารย์
อันนี้ได้เหรียญเงินนะครับ แต่ว่าทางฝรั่งเอ่อทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ครับ
ก็มีบริษัทเนี่ยเขามาติดต่อ
ค่ะ
อยากจะได้ความรู้ตัวเนี้ยไป อยากจะขอซื้อลิขสิทธิ์ตัวนี้
อ๋อ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ให้นะครับเพราะเรายังเรายังอยู่ในขั้นตอน
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาสู่ปัญหาของเรานะคะธีมของเราเนี่ยเราจะพูดถึงการนะคะดำรงชีวิตแบบ New Normal ในสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ก็คือสถานการณ์การแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้มาก็คือเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น เจ็ด รายนะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยสะสมเนี่ย สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายนะคะ รักษาหายแล้ว สามพันสามร้อยสิบสอง ราย อันนี้คือข้อมูลอัปเดตที่สุดสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสถานการณ์โลกหนูจะเห็นได้ว่าอันดับหนึ่งยังเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา แต่อันดับสองเนี่ยเลื่อนขึ้นมาจากอันดับสามก็คือประเทศอินเดีย มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ คือ new case เนี่ยวันละ เก้าหมื่น อันเนี้ยน่าสนใจคือเราจะทำยังไงให้เราที่เป็นประเทศที่ปลอดภัย ให้มันมีสถานการณ์ที่มันดีขึ้นกว่านี้ เนื่องจากว่าประเทศรอบนอกเราเนี่ยลูกนะคะ ยังต้องประสบปัญหานะคะจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ยังมีอยู่นะนะคะ และตามตะเข็บชายแดนเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยง ดังนั้นเราจะทำยังไง อันนี้แหละค่ะนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถสร้างนวัตกรรม หรือทำโครงงานวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นมาได้นะคะอ่ะ อันนี้เป็นลักษณะของความต้องการวิเคราะห์นะคะยุทธศาสตร์ยุทธวิธีทางธุรกิจ อันนี้ก็ทำให้เกิดนะคะธุรกิจสตาร์ทอัพเกิดขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ หรือความต้องการพื้นฐาน อยากกินนู่น อยากกินนี่ อยากเสริมสวย อยากเที่ยว อยากช้อปปิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นโจทย์โจทย์หนึ่งที่สำคัญนะคะ เผื่อใครจะหยิบโจทย์พวกนี้มาเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้ครูไกด์ให้นะคะ แล้วเราก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของตัวเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สอง ไล่หาความรู้ คำว่าไล่หาความรู้ความหมายของครูนี่ก็คือจะต้องค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อหาข้อมูลเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะทำโครงงานต่อไปนะคะ อันแรกเลยค่ะ ข้อมูลพื้นฐาน หนูจะทำเรื่องอะไร หนูจะต้องเข้าใจคำคำนั้นให้กระจ่าง เช่นนะคะ จะทำเครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดอุณหภูมิคืออะไรประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และแต่ละตัวมีความสำคัญอย่างไรสมมุตินะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้อง เจาะ keyword ทีละตัว ค้นทีละตัว ค้นทีละความหมาย เพราะถ้าเราทำโครงงานเรื่องนี้เราต้องรู้อะไรบ้าง เราต้องหาให้ครบ แล้ววงหรือคัดลอกส่วนที่มันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโครงงานของเรา เอามาเป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ อีกอันนึงคือนะคะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมีใครทำอะไรมาไว้บ้างเกี่ยวกับโครงงานที่คล้ายๆของเรา เราลองเอามาดูซินะคะว่าเราจะเอามาดัดแปลงนะคะเข้ากับโครงงานของเราได้อย่างไร หรืออีกอันนึงคือเป็นตัวป้องกันตัวเอง ว่าเราจะไม่ไปทำซ้ำกับคนอื่น อันนี้สำคัญมากครูเน้นย้ำเลยนะคะ ในเรื่องของการ copy idea นะคะ เพราะถ้าสมมุติเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยลูก มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ เราจะซีเรียสมากสำหรับการที่นะคะจะต้องดู reference ด้วยนะคะ ว่าผ่านการอะไรคะ ผ่านการทำโครงงานหรือผ่านงานวิจัยมาแล้วหรือยัง ถ้าผ่านมาแล้วเราต้องดัดแปลงของเราเนี่ยอย่าให้ซ้ำกับใครเด็ดขาด อันนี้คือข้อมูลสำคัญที่จำเป็นที่จะต้องหา เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะไปทับลายใครก็ได้ถูกไหมนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญนะคะในการทำโครงงานอย่าลืมนะอ่ะต่อไปค่ะ อันนี้คือวิธีการในการสืบค้น วิธีการในการไล่หาแหล่งข้อมูลนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ห้องสมุด อ่านหนังสือนะคะ อันที่สองสัมภาษณ์ ตอนนี้เราสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวไม่ได้ อาจจะต้องใช้วิธีการ call หรือใช้วิธีการอะไรคะวิดีโอคอลก็ได้นะคะอันนี้ง่ายสุดแล้วนะคะไม่ต้องไปหาเลยแต่ว่าเราต้องนัดเวลาก่อนนะว่าหนูขออนุญาตวิดีโอคอลเพื่อสอบถามหรือสัมภาษณ์ได้ไหมคะนะคะหรือนะคะใช้วิธีการอะไรคะสืบค้นจากงานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ก็ได้นะคะในมหาวิทยาลัยต่างๆปัจจุบันมันมีวิทยานิพนธ์ออนไลน์แต่บางทีอาจจะต้องสมัครเป็นสมาชิกหรืออะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเราก็ลองหาวิธีดูนะคะอีกวิธีหนึ่งค่ะก็คือการอะไรคะค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะที่เราถนัดนะคะแต่เราจะต้องเลือกนะคะแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเป็นแหล่งข่าวที่เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมีข้อมูลนะคะค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือให้มากที่สุดยิ่งคนมากข้อมูลหรือโครงงานของเราก็จะทำได้ง่ายขึ้นน่าเชื่อถือมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะขั้นตอนที่สามนะคะเข้าสู่แผนการนะคะแผนการของเราคือการเขียนนะคะเขาเขาโครงโครงงานอ่ะการเขียนเค้าโครงโครงงานประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้แต่สิ่งที่หลักๆเลยหนึ่งชื่อโครงงานต้องมีจริงๆแล้วมันก็จะมีชื่อโครงงานชื่ออ่าผู้จัดทำกิตติกรรมประกาศก็คือเราเป็นคำขอบคุณสำหรับคนที่ให้ข้อมูลหรือให้ความอุปการะนะคะในโครงงานของเรานะคะปัญหาที่มานะคะของโครงงานเรามาจากอะไรที่มาและความสำคัญนะคะจุดประสงค์เราทำเพื่ออะไรสั้นๆง่ายๆให้ได้ใจความและอย่าตั้งให้หลายข้อเพราะถ้าเราตั้งจุดประสงค์หลายข้อปุ๊บเราทำไม่ได้ตามจุดประสงค์ถือว่าเราไม่บรรลุวัตถุประสงค์นะคะต่อไปค่ะ ขั้นตอนการทำงานเราจะต้องมาลิสต์รายการการทำงานว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้างนะคะและสุดท้าย นะคะสุดท้ายอันนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยบางบางที่หรือบางตำราอาจจะไม่ได้ซีเรียสแต่สำหรับครูเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญพอสมควรเพราะการทำงานเนี่ยเราจะต้องรู้นะคะงบประมาณถ้าสมมุติว่างบประมาณนั้นมากเกินไปนะคะเราอาจจะต้องหานะคะวัสดุที่ใกล้เคียงราคาถูกกว่าหรือวัสดุที่เรามีอยู่แล้วไม่ได้ใช้คือเอามา reuse อีกรอบหนึ่งถือว่าเรายังทำโครงงานบนพื้นฐานของอะไรคะทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะคะพอเพียงเพียงพอไม่ต้องใช้ ทุนมากมายนะคะอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างเค้าโครงโครงงานอันนี้จะประกอบไปด้วยชื่อโครงงานประเภทของโครงงานผู้จัดทำนะคะครูที่ปรึกษานะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะสำหรับครูไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องใช้ ลงชื่อไปบ้างเผื่อเป็นคุณครูท่านอื่นนะคะเป็นการขอบคุณนะคะไปในตัวด้วยนะคะระยะเวลาการดำเนินการอันนี้เป็นการกำหนดขอบเขตบางทีเราไม่กำหนดขอบเขตเนี่ยมันก็จะทำให้โครงงานเราเนี่ยยืดเยื้อไม่เสร็จง่ายๆนะคะแนวทางที่มาอันนี้ก็คือปัญหาและความสำคัญนะคะวัตถุประสงค์จุดประสงค์มีอะไรหลักการและทฤษฎีอันนี้มาจากไหนมาจากเอกสารหรือแหล่งความรู้ที่เราค้นคว้ามาแล้วเอาที่มันเกี่ยวข้องกับโครงงานของเรามาเขียนแบบสั้นๆกระทัดรัดให้ได้ใจความนะคะและวิธีการดำเนินการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้ายิ่งละเอียดจะยิ่งดีนะคะมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยโฟลว์ไปได้ตามขั้นตอนความพลาดมันจะพลาดได้น้อยแต่ถามว่ามันมีข้อผิดพลาดไหมมีอะไรให้เราต้องแก้ไหมมันเกิดขึ้นในหน้างานลูกยังไงก็ต้องใช้เทคนิคไหวพริบในการแก้ไขปัญหาแน่นอนอยู่แล้วการทำโครงงานคือการแก้ไขปัญหาในระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะคะทำให้เราได้องค์ความรู้ขึ้นมาด้วยตัวของเราเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างที่หวังที่ตั้งใจให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะอ่ะอันนี้ก็จะใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยหรือระเบียบวิธีการงานวิจัยนะคะเข้ามาร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็คือเราจะต้องมาดูรายละเอียดในเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลามากพอเนี่ยเราจะมาลงละเอียดในคลิปต่อไปนะคะต่อไปค่ะใช้พลังเพื่อการถ่ายทอดอ่ะถ่ายทอดอะไรบ้าง ถ่ายทอดนะคะอันนี้จะพูดถึงการถ่ายทอดโดยใช้วาจานะคะซึ่งสิ่งสำคัญที่ครูค่อนข้างให้ความสำคัญก็คือเนื้อหาจะต้องเสร็จสมบูรณ์สมบูรณ์ในที่นี้คือสมบูรณ์ตามระเบียบวิธีวิจัยนะคะสองนะคะสื่อหรือมีเดียที่เรานำมาใช้ในการนำเสนออย่างเช่น PowerPoint นะคะวิดีโอมันจะต้องเข้าใจง่ายและน่าสนใจไม่มีน้ำโดยที่น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงเราไม่เอานะคะเราจะมาแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้นแต่น่าสนใจเข้าใจง่ายกระชับได้ใจความนะคะต่อไปค่ะการออกเสียงเน้นมากโดยเฉพาะโรงเรียนของเรานะคะอักขระให้ชัดเจนรอเรือลอลิงคำควบกล้ำนะคะชัดเจนนะคะน่าฟังนะคะต่อไปอันสุดท้ายเลยบางข้อหรือบางตำราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญแต่ครูเนี่ยมักจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เนื่องจากว่าความสนใจของคนที่ชมที่ฟังเราเนี่ยครูคิดว่ามันมีข้อจำกัดดังนั้นการนำเสนออะไรก็ตามถ้าเวลามันไม่เหมาะสมผู้ฟังจะเบื่อถูกไหมดังนั้นต้องให้ระยะเวลานั้นกระชับและเหมาะสมกับผู้ฟังด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ อันนี้นะคะเป็นการนำเสนอแบบเอกสารนะคะหรือตัวที่เป็นเอกสารทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นเล่มรายงานหรือเป็นเพียงแค่แผ่นพับโบชัวก็ตามนะคะอันดับแรกเลยมีความถูกต้องทางระเบียบวิธีวิจัยนะคะอันที่สองเนื้อหากระชับชัดเจนนะคะอันที่สามรูปภาพหรือสื่อที่นำมาประกอบนั้นจะต้องน่าสนใจและสอดคล้องกับการวิจัยของเราหรืองานที่เราศึกษา อันสุดท้ายคืออย่าลืมค่ะนะคะอันนี้เป็นมารยาททางการเขียนนะคะจะต้องมีแหล่งอ้างอิงข้อมูลนะคะเพื่อที่จะใช้ในการค้นคว้าต่อไปหรือใครที่จะนำมาค้นคว้าต่อจากเราเนี่ยจะต้องเป็นไงสามารถสืบค้นได้นะคะอันนี้เป็นลักษณะการทำโครงงานแบบคร่าวๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเลยคะเจอกันในชั่วโมงที่เราจะต้องมีการปรึกษาโครงงานออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ของเรานะคะเราลอง Zoom ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว Hangout ตามมาทีหลังนะคะอ่ะอันเนี้ยอยากให้นักเรียนสู้ไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็มาช่วยกันทำโครงงานเผื่อว่าโครงงานของเราจุดเล็กๆมันจะสามารถแผ่กระจายเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้บ้างนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันในเรื่องของอะไรคะทักษะกระบวนการและนะคะวิธีการเขียนเค้าโครงโครงงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ